ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทรงได้รับการบำเรอ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับตถาคตหน้า 60 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 20 หน้าที่ 183 ข้อที่ 478 ภิกขุทั้งหลาย เราเป็นผู้ละเอียดอ่อน ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง ละเอียดอ่อนอย่างที่สุด ดังเราจะเล่าให้ฟัง ภิกขุทั้งหลาย เขาขุดสระสามสระในวังแห่งบิดาของเรา ในสระหนึ่ง ปลูกอุบล สระหนึ่ง ปลูกปทุม สระหนึ่ง ปลูกบุญทริกะ เพื่อประโยชน์แก่เรา ภิกขุทั้งหลาย ไม่ใช่ว่าจันทร์ที่เราใช้อย่างเดียวที่มาแต่เมืองกาสี ถึงผ้าโพก เสื้อ ผ้านุ่ง ผ้าห่ม ก็ล้วนมาแต่เมืองกาสี ภิกขุทั้งหลาย เขาคอยกั้นเศวตฉัตร ให้เรา ด้วยหวังว่า ความหนาวความร้อน ละอองหญ้าหรือน้ำค้าง อย่าได้ถูกต้องเรา ทั้งกลางวันและกลางคืน ภิกขุทั้งหลาย มีปราสาทสำหรับเราสามหลัง หลังหนึ่ง สำหรับฤดูหนาว หลังหนึ่งสำหรับฤดูร้อน และหลังหนึ่งสำหรับฤดูฝน เราอยู่บนปราสาทสำหรับฤดูฝน ตลอด4 เดือนฤดูฝน ให้เขาบำเรออยู่ ด้วยดนตรี อันปราศจากบุรุษ ไม่ลงจากปราสาททั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย ในวังของบิดาเรา เขาให้ข้าวสุกแห่งข้าวสาลี เจือด้วยเนื้อ แก่ทาสและคนงาน เช่นเดียวกับที่ที่อื่น เขาให้ข้าวปลายเกวียนกับน้ำส้มแก่พวกทาสและคนใช้ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเราเพียบพร้อมไปด้วยการได้ตามใจตัวถึงเพียงนี้ มีการได้รับความประคบประหงมถึงเพียงนี้ ความคิด ก็ยังบังเกิดแก่เราว่า ปุถุชนที่มิได้ยินได้ฟัง ทั้งที่ตัวเองจะต้องแก่ ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ แต่ครั้นเห็นคนอื่นแก่ ก็นึกอิจฉาระอาใจ สะอิดสะเอียน ไม่นึกถึงตัวเสียเลย ถึงเราเองก็เหมือนกัน จะต้องแก่ ไม่ข้ามพ้นความแก่ไปได้ แต่ว่าเมื่อจะต้องแก่ ไม่พ้นความแก่ไปได้ แล้วจะมาลืมตัว อิจฉาระอาใจ สะอิดสะเอียน เมื่อเห็นคนอื่นแก่นั้น ไม่เป็นการสมควรแก่เรา ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเราพิจารณาได้เช่นนี้ ความมัวเมา ในความหนุ่มของเรา ได้หายไปหมดสิ้น ภิกขุทั้งหลาย ปุถุชนที่ไม่ได้ยินได้ฟัง ทั้งที่ตัวเอง จะต้องเจ็บไข้ ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ ครั้นเห็นคนอื่นเจ็บไข้ ก็นึกอิจฉาระอาใจสะอิดสะเอียน ไม่นึกถึงตัวเองเสียเลย ถึงเราเองก็เหมือนกัน จะต้องเจ็บไข้ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ แต่ว่า เมื่อจะต้องเจ็บไข้ ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้แล้ว จะมาลืมตัว อิจฉาระอาใจสะอิดสะเอียน เมื่อเห็นคนอื่นเจ็บไข้นั้น ไม่เป็นการสมควรแก่เรา ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเราพิจารณาได้เช่นนี้ ความมัวเมาในความไม่มีโรคของเรา ก็หายไปหมดสิ้น ภิกขุทั้งหลาย ปุถุชน ที่ไม่ได้ยินได้ฟัง ทั้งที่ตัวเองจะต้องตาย ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ครั้นเห็นคนอื่นตาย ก็อิจฉาระอาใจสะอิดสะเอียน ไม่นึกถึงตัวเองเสียเลย ถึงเราเองก็เหมือนกัน จะต้องตายไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ แต่ว่าเมื่อจะต้องตาย ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้แล้ว จะมาลืมตัวอิจฉาระอาใจสะอิดสะเอียน เมื่อเห็นคนอื่นตายนั้น ไม่เป็นการสมควรแก่เรา ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเราพิจารณาได้เช่นนี้ ความมัวเมาในชีวิตความเป็นอยู่ของเรา ได้หายไปหมดสิ้น